เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมวันที่ 24 ธันวาคม 2564 นะชาวทวิตเตอร์เนี่ยก็พร้อมใจติดแฮชแท็กโรงเรียนรั้วฟ้าขาวแห่งหนึ่งเป็นเรื่องราวของคุณครูชายคนหนึ่งที่สอนวิชาคอมพิวเตอร์เป็นโรงเรียนชื่อดังทางภาคใต้ด้วยเรื่องราวเนี่ยของคุณครูคนนี้คือไปขอมีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนสาว ซึ่งเป็นลูกศิษย์นะไม่ใช่แค่คนเดียวนะคุณเขาบอกหลายคน นะซึ่งบางรายเนี่ยก็ถูกขอมีเพศสัมพันธ์เพื่อแลกกับเกรดที่จะได้นอกจากนี้เนี่ยยังมีการนำคลิปนะที่มีเพศสัมพันธ์กับนักเรียนเนี่ยนะบางส่วนนะไปเผยแพร่ลงในกลุ่มไลน์ด้วยคุณทำให้นักเรียนหญิงกลุ่มนี้เนี่ยที่รู้สึกว่าเป็นเหยื่อเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยและแล้วก็มีนักเรียนเนี่ยที่เป็นเหยื่อเนี่ยก็ออกมาแฉวีรกรรมของคุณครูคนนี้ว่าเป็นอย่างไรท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าคุณครูคนนี้เนี่ยจะชวนนักเรียนสาวเนี่ยบางคนก็ชวนไปสวิงกิ้งหรือบางครั้งก็ส่งรูปอวัยวะเพศของตัวเองให้ดู แล้วก็ชวนนักเรียนชายเนี่ยเข้ากลุ่มสยิวด้วยนะเขาบอกอย่างนั้นโดยตอนนี้เนี่ยมีนักเรียนหลายรายได้พร้อมใจกันติดแฮชแท็กเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาตรวจสอบหน่อยกับโรงเรียนเนี่ยกับคุณครูท่านนี้ด้วยว่ามันเป็นอย่างไรแต่ล่าสุดเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะเพจ Facebook โรงเรียนสตรีระนองเนี่ยเขาได้เผยแพร่ข้อมูลความคืบหน้าจากเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นโดยระบุว่าเรียนผู้ปกครองและผู้เกี่ยวข้องทุกท่านสืบเนื่องจากมีกระแสข่าวในสื่อโซเชียลต่างๆเกี่ยวกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของบุคลากรในโรงเรียนต่อนักเรียนในลักษณะกระทำผิดวินัยและได้สร้างความวิตกกังวลแก่นักเรียนและผู้ปกครองในโรงเรียนสตรีระนองทางโรงเรียนเนี่ยเห็นความสำคัญความปลอดภัยของนักเรียนและก็ความกังวลของผู้ปกครองรวมถึงประโยชน์ของทางราชการด้วยจึงได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบหาข้อเท็จจริงเพื่อดำเนินการตามระเบียบและให้เกิดความกระจ่างนะและก็เกิดความเป็นธรรมกับทุกท่านสรุปโรงเรียนรับทราบเรื่องแล้วณขณะนี้กำลังตั้งคณะกรรมการอยู่แต่คุณครูคนนี้ผมบอกเลยว่าไล่ออกไปก่อนเลยมันเกิดเหตุอย่างนี้บ่อยซ้ำขึ้นมากนะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยกับพ่อพิมพ์แม่พิมพ์ของชาติเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดุด่าลูกศิษย์อะใช้วาจาหยาบคายอะไรอย่างนั้นผมว่าผมยังพอรับได้นะแต่ไอ้เรื่องอย่างนี้เนี่ยผมรับไม่ได้ถ้าผมมีลูกสาวแล้วผมจะต้องส่งลูกสาวไปโรงเรียนนะยิ่งโตขึ้นโตขึ้นแล้วต้องไปเจอกับไอ้ครูแบบนี้เนี่ยเราจะหาความปลอดภัยจากโรงเรียนได้ที่ไหนล่ะผมเชื่อว่าพ่อแม่หลายๆท่านก็คงคิดเหมือนผมเช่นกันรบกวนกระทรวงศึกษาธิการหน่อยได้ไหมดูมาตรฐานของคุณครูเนี่ยหรือจริยธรรมให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยได้ไหมไม่ใช่กูจะรับใครกูก็รับกูจะทำอะไรกูก็ทำคือคุณครูเนี่ยนะอยากให้มีการอบรมหรือเข้าคอร์สอะไรอย่างเงี้ยยกระดับจิตใจให้มันสูงขึ้นหน่อยเด็กนักเรียนเนี่ยเขาควรจะมีอนาคตที่ดี เขาควรจะเติบโตไปเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยจบมหาวิทยาลัยไปสมัครงานได้งานการดีๆมีสุขภาพจิตที่ดีมึงไปทำอย่างนี้ไอ้ครูชั่วมันก็เป็นตราบาปในนักเรียนต่อไปมันติดไปนานแสนนานแล้วคุณผมจะบอกให้ฟังไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ยนะท่องโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็จะไปทำอะไรกับตัวเองก็ไปทำแต่อย่ามาทำกับเด็กๆอย่างนี้ลูกเขามีพ่อมีแม่ฝากด้วยนะโรงเรียน แจ้งความเอาให้มันถึงที่สุด คนอย่างนี้เนี่ยมันไม่หลาบจำหรอกจะบอกให้ฟัง เจอคุณครูอย่างนี้นะจะบอกให้ฟังหนูๆฟ้องคุณพ่อคุณแม่เลยนะบอกคุณพ่อคุณแม่เลย เชื่อดีที่สุดอย่างเงี้ยดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากถึงกระทรวงศึกษาธิการหน่อย เงินเดือนคุณครูก็เพิ่มให้มันสูงๆแล้วก็คัดเลือกคุณครูที่มันมีมาตรฐานเนี่ยคุณต้องกำหนดมาตรฐานดีๆก่อน ถ้าคุณสร้างมาตรฐานมันไม่ดีเนี่ยใครก็ได้อะไรก็ได้ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละฝากนิดนึงแล้วกันพูดเรื่องการศึกษาแล้วก็พี่ตูนนะที่เขาต้องออกไปวิ่งช่วย109คนนะมันถามว่าดีไหมมันก็ดี แต่ยังมีอีกหลายหลายคนเนี่ยอีกหลายร้อยคนอีกพันคนที่ไม่มีโอกาสอย่างนี้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของพี่ตูนที่ต้องมานั่งวิ่งทุกปีเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือเด็กๆ มันหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องช่วยเหลือเด็กๆ ให้เด็กๆได้มีการศึกษาที่ดี แล้วก็คุณครูที่มีมาตรฐานที่ดี ไม่ใช่คว้าใครก็ได้ไอ้นี่ไม่มีงานกูก็คว้ามาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานมันต้องเริ่มตั้งแต่รัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ หรือแม้กระทั่งรัฐมนตรี ถ้ารู้ไม่มีมาตรฐาน ก็ให้คนที่มีมาตรฐานมาทำน่าจะดีกว่า ยกระดับบ้างการศึกษานี่มันไปถึงปีไหนละอย่ามัวแต่คร่ำคือเก่าเป็นไดโนเสาร์อยู่เลยจะบอกอย่างนี้แล้วกันนะก็ฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณครับ